สำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กันที่ปากช่องนะครับพามากินอาหารร้านอร่อยร้านหนึ่งนะฮะค่อนข้างเข้ามาลึกลับนิดนึงนะฮะชื่อว่าร้านบุญช่วยลาบเป็ดนะครับถ้าเข้ามาทางอาจจะเข้ามาได้หลายทางแต่ผมใช้วิธีเปิด Google Map นะครับแล้วก็ให้มันนำทางเข้ามานะครับจริงๆมันทะลุผ่านทางปศุสัตว์ปากช่องเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะมาถึงตรงนี้เลยค่อนข้างผ่านมาหลายเลี้ยวมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตรงพื้นที่ตัวร้านนะครับ ก็สร้างเพิง ยกพื้นขึ้นมานะครับใต้ต้นไม้ใหญ่นะฮะก็เรียกว่าบรรยากาศร่มรื่นนะฮะ ถ้าฝนตกก็เข้าไปตรงโซนที่เขามีหลังคาได้ นะครับพวกผมเลือกที่นั่งตรง อ่าเรียกว่ากลางแจ้งนิดนึงนะครับอยากรับลมรับบรรยากาศอย่างเงี้ยนะ มาดูหน้าตาอาหารกันบ้างนะครับสั่งส้มตำไทยนะครับไปนะครับนี่เป็นลาบเนื้อนะครับ แล้วก็เป็ดที่นี่ขึ้นชื่อนะครับเราสั่งเลยสั่งต้มเป็ดมาด้วยนะครับนี่ครับ ต้มเป็ด เพราะว่าชื่อร้านนะครับ บุญช่วย ลาบเป็ดบุญช่วยนะครับ ก็ใครมาก็ ต้องลองนะครับ อันนี้เป็นส้มตำปลาร้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังมีอาหารอีกนะฮะอันนี้เป็นเซตแรกที่เขาเสิร์ฟนะครับอาหารเขาจะมีหลายครัวนะครับที่นี่ค่อนข้างทำอาหารไวอยู่เหมือนกัน นะมาแล้วครับเนื้อแดดเดียวนะครับนี่ หน้าตาเนื้อแดดเดียวนะครับ ก็เรียกว่าทอดได้ดีครับอันนี้ครับปากเป็ดทอด ใครชอบกินนะครับ ปากเป็ดนะฮะ ให้ดูกันชัดๆนะครับ น่ากินมากนะฮะ ดูภาพรวมกันนิดนึงว่าสั่งอะไรมากินกันบ้างนะครับ มื้อนี้รวมๆแล้วก็ห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ